เรื่องปัญหา PM 2.5 ให้กำชับยกระดับการปฏิบัติการแก้ไขฝุ่นละออง PM 2.5 ในช่วงสถานการณ์วิกฤตประจำปี 2567 โดยให้หน่วยงานต่างๆ บูรณาการกันอย่างทำงานในการทำงานผ่าน 9 มาตรการ มาตรการที่ 1 ให้กระทรวงทรัพย์ร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัด และหน่วยทหารในพื้นที่ระดมกำลังการลาดตระเวนพื้นที่เสี่ยง รวมถึงการจับกุมและบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด กับผู้ที่ลักลอบการเผาป่าทุกกรณี ให้กระทรวงมหาดไทยและสำนักงานตำรวจแห่งชาติกำกับดูแลกวดขันบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องตามหน้าที่และอำนาจอย่างเคร่งครัด ข้อที่ 3 ให้กระทรวงมหาดไทยสั่งการจังหวัดกำนันผู้ใหญ่บ้านร่วมกับกระทรวงทรัพย์ จัดชุดปฏิบัติการเฝ้าระวังลาดตระเวนในพื้นที่ที่เสี่ยงต่อการเผา ข้อที่ 4 ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดประกาศเขตความร่วมมือช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินและประกาศ work from home ตามความจำเป็นเพื่อลดปัญหาการกระทบกับสุขภาพของพี่น้องประชาชน ข้อที่ 5 ให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์พิจารณาตัดสิทธิการรับความช่วยเหลือชดเชยต่างๆ จากภาครัฐ หากตรวจพบว่ามีการเผาในพื้นที่เกษตรกรรมของตนเอง ข้อที่ 6 ให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพิ่มความถี่การปฏิบัติการฝนหลวง เพื่อป้องกันและบรรเทาสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันฝุ่นละอองโดยเร่งด่วน ร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงในการจัดหาเฮลิคอปเตอร์ให้เพียงพอในการช่วยเหลือในการดับไฟป่า ข้อที่ 7 ให้กระทรวงสาธารณสุขจัดชุดเคลื่อนที่ลงเยี่ยมบ้านดูแลสุขภาพประชาชนอย่างทั่วถึงทันท่วงที และสนับสนุนอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลแก่กลุ่มเสี่ยง ข้อที่ 8 ให้สำนักงานงบประมาณพิจารณาสนับสนุนงบกลางให้แก่จังหวัดให้ทันต่อการแก้ไขปัญหาในช่วงสถานการณ์วิกฤตปี 2567 ตามความเหมาะสมและจำเป็นเร่งด่วน ข้อที่ 9 กรณีหมอกควันข้ามแดนขอให้กระทรวงต่างประเทศยกระดับการร่วมมือเจรจากับประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นพม่าและลาวให้ลดการเผาป่าอย่างทันทีตั้ง KPI ให้ชัดเจน เรื่องของการขนย้ายสังกะสีปนแคดเมียม มอบหมายให้กระทรวงอุตสาหกรรม ตั้งคณะทำงานแก้ไขปัญหาการตรวจสอบการขนย้าย โดยให้ครอบคลุมทั้งการข้อสืบหาข้อเท็จจริงข้อบกพร่องในแต่ละขั้นตอน พร้อมหามาตรการแก้ไขและกำกับการขนย้ายกากแคดเมียมที่ยึดครองไว้ ที่อายัดไว้ตลอดจนกากแคดเมียมที่เหลืออยู่และการเคลื่อนย้ายกากแคดเมียมที่กระจายอยู่ตามพื้นที่ต่างๆ ต้องดำเนินการจัดการให้ถูกต้องและต้องเคลื่อนย้ายกลับไปยังหลุมฝังกลบต้นทางที่จังหวัดตากอย่างปลอดภัย